ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งน้ำพุร้อนอยู่ในหน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ หน้าเขื่อนอยู่ไปทางนั้น น้ำพุร้อน โอ้ น้ำพุ บ่แม่นธรรมชาติดอก เขาเจ้าดัดแปลงมา สถานที่งดงาม อร่ามตาครับ น้ำพุ น้ำพุ สถานที่ สถานที่งดงามอร่ามตา มีกอล์ฟ มีบ่อนตีกอล์ฟตีหยังพร้อมเลย มันทางไป วงเวียนก่อนอ่อน ไปก่อน อ้อมวงเวียนไปก่อน ผู้ทำความสะอาดก็มีครับ โอ้ มันทางออกครับ สิออกแล้ว สิมาคักแล้ว สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟ ติดไอ้นี่แหละครับ บ่มีคนเล่นดอก พู้น พู้นเขาเจ้าเล่น เขียวๆ ขาวๆ สนามกอล์ฟ นี่ว่าสนามกอล์ฟ งาม บ่อนสวย บ่อนงาม ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เขื่อนอุบลรัตน์ มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อีกมื้อรุ่น ถ้าได้มาก็พามาเที่ยวอีก สิได้ไปบ่อนใหม่อีก ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ บัดนี้ ครับสะใภ้เด้อ ไอ้หยังของไอ้ ผลสุดท้ายก็แม่นไอ้มาหาอีแหล่น้อยนี่แหละ พาไป อีแหล่น้อย อีแหล่น้อย ผู้เพิ่นพาเฮาแล่นไปหั่นไปนี่ เอาแค่นี้ก่อนครับ กดไอ้ไปแน่ ช่องเซียงบัว ไอ้หัวยุ้มครับ